สนับสนุนโดย Lotus Lumos Plus สวิตไฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ กลับมาคุยกันต่อใน The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ช่วงนี้ไปลุยบ้านดีเจพีเคกันต่อ ขอแอบบอกว่าของในบ้านเขาพีคทุกชิ้นครับ จะล้ำขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เข้ามาในโซนบ้านแอบแวบครัวแป๊บหนึ่งฝั่งนี้
ได้
เขาบอกว่าเอิ่มเป็นเจ้าพ่อ gadget จริงๆ เพราะทุกอย่างในบ้านนั้นจะต้องมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรที่แบบมากมายกว่าปกตินิดนึง
ถ้าเดินมามากินกาแฟที่ตอนเช้า
อ่า ยังไงยังไง
แล้วเราไม่มีเพลงฟังมันก็กระไรอยู่เรามาถึงปุ๊บเราก็กด ข้างหน้านี้เลย มันจะสามารถฟังเพลงจากนี้ได้
ว่ามันเป็นจอที่แบบดูฟังเพลงดูอะไรได้หมดเลยเหรอ
นี่ก็สามารถสมมติเราดู YouTube จากนู่นใช่ไหม
อ๋อ
เราก็ส่งมาที่นี่ได้มาดู YouTube ที่นี่ได้
อ๋อหมายถึงนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือดูได้เลยอะไรได้หมดอู้ตาย
ใช่โยนกลับไปกลับมาได้นี่
แต่ทีวีก็ว่าใหญ่แล้วฉันยังต้องมีจอตรงนี้อีก
คือจะบอกว่าจอไอจอเนี้ยข้อดีคือมันสามารถดูได้ว่าในตู้เย็นของเราอ่ะมีอาหารอะไรบ้างระหว่างที่เราไปข้างนอกดูสามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้
อ๋อเหรอ มันเห็นเลยเหรอว่าในตู้เย็นมีอะไร
มีดิเนี่ยนะจะ view inside ตึ้ง
เฮ้ยโอ้โห
แล้วมันมันก็จะถ่ายแล้วคือมันไม่ได้เห็นแค่นี้นะ
โอ้โห
มันคือมันส่งไปในมือถือเราด้วยเราสมมติเรากำลังช้อปปิ้งอยู่เงี้ยเราก็ดูว่าเราขาดอะไรบ้าง
โอ้ว้าวแม่
อันนี้เสียตังค์นะ
เอาเหรอมันไม่ได้มันไม่ได้มากับเครื่องแบบ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้คือไม่มีใครให้นะอันนี้คือเสียตังค์ซื้อเองเพราะชอบ
อ๋อหมายถึงมันเป็นฟังก์ชันของของตู้เย็นอยู่แล้วถูกป่ะพี่
ใช่ใช่มันมาแบบนี้เลย
อ๋อเหรอ
จะมีอยู่ไม่กี่รุ่นที่สาที่แบบสามารถเล่น YouTube ฟังเพลงไอ้ Spotify ดูไอ้อะไรข้างในทุกทุกอย่างได้หมด
แสดงว่าในบ้านส่วนใหญ่เนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดคือซื้อก่อนแล้วค่อยทำทำช่องใส่
ใช่
โอ้ฉันเลือกอุปกรณ์ก่อน
เราเรา เราต้องดูว่าเราชอบอะไรก่อน
เท่าไหร่
หนึ่งแสนสอง
นี่เป็นไงบ้านนี้เขาแบบว่าขอให้มีเทคโนโลยีอะไรที่ฉันชอบแล้วฉันจะทำนะอะไรอย่างนี้นี่บ้านนี้ทุกอย่างเป็นเทคโนโลยีหมดแม้กระทั่งอันนั้นคืออะไรคะ
ใช่ ที่ให้ที่ให้น้ำหมา ก็คือ คือข้อดีคือเวลาน้ำมันเริ่มน้อยลงอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
ไฟมันจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีฟ้า
ค่ะ
ก็เหมือนกับบอกเราว่าช่วยมาเติมน้ำหน่อยแล้วข้อดีคือน้ำอ่ะมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมมันจะถูกดูดขึ้นมาโดยที่ผ่านเครื่องกรองโดยที่ฝุ่นทั้งหลายมันจะตกอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้น
โอ้ อ๋อคือไม่ได้ออกมาขึ้นอยู่ข้างบนต้องเยอะๆโอ้โหดูสิ
เพราะฉะนั้นหมาของเราก็จะได้กินน้ำสะอาดตลอด
ทุกเม็ดและไอ้ข้างๆอ่ะพี่เครื่องอะไร
เครื่องเครื่องให้ขนม
ฮะเครื่องให้ขนมสำหรับน้องใส่ถ้วยธรรมดาที่เขาให้น้องไม่ได้นะ
อืม
ทั้งน้ำและขนมต้องมีเครื่องเหมือนกันมีอุปกรณ์
อืม
อู้ตายใช้รีโมทกดนี่
เนี่ยเขาก็จะพอได้ยินเพลงปุ๊บเขาจะมายืนรอ
เขารู้เลย
เขารู้เขารู้ว่าอีกแป๊บนึง
เอ้ยน้อง
นี่ ตึงแล้วเขาไปกิน
โอ้ตายแล้ว คือวางเป็นถ้วยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารออกมารอข้างนอกไม่ได้อ๋อตายละเดี๋ยวต้องดูสักนิดนึงว่าชิ้นไหนแพงที่สุดในบ้านนี้
ใช่เดี๋ยวกินหมด เออ เอาเอา
ทุกอย่างรวมกันแล้วเนี่ย
คือจะบอกว่ามันก็แพงทุกชิ้นนะแต่ว่าชิ้นที่พี่ใช้บ่อยที่สุด
อ่า
ก็คือเจ้าทีวีเครื่องนี้จากเสี่ยวมี่
จอใหญ่มากนะปกติเนี่ย
นี่คือทีวีจอ เก้าสิบแปด นิ้วซึ่งเราทำพิธีกรงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไอ้พวกทีวีจอใหญ่อย่างเงี้ยเอาอย่างแค่
อ๋อ
แปดสิบห้า นิ้วนะ
อ่ะ
มัน สองแสนเก้าหมื่น
ค่ะ
และคิดดูว่า เก้าสิบแปด นิ้วมันจะเท่าไหร่ตลาดจีนครับ
อ่า
เก้าสิบแปด นิ้วพี่จ่าย หนึ่งแสน บาท แล้วพี่รู้สึกว่ามันเป็น
เฮ้ย
หนึ่งแสน บาทที่คุ้มที่สุดเพราะดูหนังเราดูดูไอ้ Netflix ที่นี่บ่อยที่สุดแล้วมันได้จอไซส์ เก้าสิบแปด นิ้วเหมือนกับเรามีมีโรงหนังอยู่ในอยู่ในบ้านเราโดยที่ไม่ใช่โปรเจคเตอร์
แล้วมันแบบ ใหญ่ด้วยเนาะ
โปรเจคเตอร์เคยมีเห็นไหมเห็นเห็นในตัวข้างบนไหม
อ๋อพี่ก็ทำโปรเจคเตอร์ใช่ไหม
แต่จะบอกว่าพอมีไอ้นี่ปุ๊บมีเครื่องนี้ปุ๊บไม่ต้องง้อโปรเจคเตอร์เลยก็ขายโปรเจคเตอร์ไป
จบเลย นี่ทำอะไรอยู่บ้างเนี่ยพี่เอาจริงๆทำงานเป็นบ้าเป็นหลังนะพี่พีเคนะ
อืมก็คือคือเราถูกสอนนะเด็กเลยว่าถ้าอยากจะมีเงินล้านเนี่ยเราต้องอย่างน้อยเราต้องมี income เข้ามามากกว่าหกทาง
อ่ะ
ถ้าคนใครก็ตามที่ทำงานเป็นทุกมนุษย์เงินเดือนแล้วก็มีเงินเข้ามาวันเดือนละครั้งเดือนละที่เดียวเนี่ยไม่มีทางเป็นเศรษฐีได้ เรารู้อย่างนั้นมาเราก็เลยกระจายความสามารถเราต้องรู้ก่อนว่าเราเก่งอะไรบ้าง
อืม
อ่ะอย่างพี่พี่รู้เลยว่าพิธีกรอันดับต้นๆอยู่แล้วดีเจเราทำมา ยี่สิบ กว่าปีเราเก่งอยู่แล้ว
อืม
อ่านสปอตขายของเราเก่งอยู่แล้วแล้วเราก็เรามาลงทุนด้วยเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
ทำบริษัทนี้ด้วย
ทำธุรกิจด้วย
ทำเยอะแยะมากมายมันก็เลย
อืม
มันก็เลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าในช่วงโควิดเนี่ย อีเวนต์เราไม่มีแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมทีวีเราไม่ค่อยได้ถ่ายมันก็ยังมี income เข้ามาจากที่อื่นถึงแม้จะไม่ได้มากมายแต่ก็ยังมี income มาโดยที่เรายังสามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่ลำบากมาก
พี่หยุดอีเวนต์มานานขนาดไหนแล้วเนี่ย
จะบอกว่าอีเวนต์ตอนนี้ก็ไม่ได้หยุดแล้วนะ
เราได้กลับมาทำแล้วเนาะ
เออแต่ว่าวิธีการทำก็ต่างกันไปก็คือแทนที่จะมีคนมาเยอะๆมีมีแขกมาดู จะเป็นไลฟ์เป็นออนไลน์ซะส่วนใหญ่มีแค่สื่อมานิดเดียว
อ๋อ เป็นคนหนึ่งที่อยู่วงการมาตั้งแต่ต้นที่พี่บอกมายี่สิบเอ็ดปีละ
ใช่
มีแบบความรู้สึกเบื่ออะไรบ้างไหมพี่
ไม่เบื่อ
ไม่เคยเบื่อเลยใช่ไหม
ไม่ ไม่เคยเบื่อเลยเอาเอาจริงๆไม่ได้อะไรนะ หลับตาแล้วคิดว่าสมมติว่ามีงานพิธีกรงานอีเวนต์ใหญ่มานึกถึงใครคนแรก
นึกถึงพี่ไง
เข้าใจไหมถ้าเรามาถึงเราต่อสู้มาเราทำมาเก่งขนาดที่ถึงจุดนี้ได้เราจะไม่เบื่อมันทำไมล่ะ
เออ ไอ
เพียงแต่ว่าต่อจากนี้ไปอ่ะเราก็จะกระจายความรู้มากยิ่งขึ้นผ่าน
้
พี เค เอ็ม ซี Camp ซึ่งเราเราเราจะมันจะมีตั้งแต่ก่อนโควิดแต่พอโควิดมาต้องหยุดก่อน
นี่คือพี่ทำโปรเจกต์อีกเหรอ
ใช่เป็น เอ็ม ซี Camp จะสอนเด็กรุ่นใหม่พิธีกรแล้วเราก็แล้วเราก็จะเลือกแคมป์ละ
ว้าว
สามสี่ คนที่รู้สึกว่ามีความสามารถมาก
อ๋อ
แล้วก็มาเซ็นกับเอเจนซี่เรา
อ๋อ
ก็เลยก็เลยว่าอีกหน่อยคือ
นี่คือคุณทำเอเจนซี่อยู่เหรอ
กำลังจะทำก็คือก็คือเราคัดเด็กที่เอามาเรียนกับเรารู้สึกว่าเราเก่งสมมติพูดได้หลายภาษา
โอ้โห อ่า
คล่องแล้วเราฝึกแล้วเก่งขึ้นดึงตัวไว้แล้วเราก็ส่งงานให้เขาก็ไปทำงาน
พี่พีเคตอนนี้สถานการณ์โควิดหลายคนมีปัญหาหมดแม้กระทั่งพวกเราเองที่เคยอยู่ในวงการทำงานกันอยู่ดีวันหนึ่งก็ได้หยุดเหมือนกันหยุดกันกระจุยเลยแล้วก็ไม่มีงาน
ใช่ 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 อืม
ฝากหน่อยให้กำลังใจทุกคนนะคะ
จะบอกมันยากคือมานั่งพูดนะคือศิลปินดาทุกคนน่ะมานั่งพูดบอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็หายไปคือเข้าใจเลยนะคนที่ไม่มีมันก็ไม่มีจริงเอางี้ดีกว่ากัดฟันกันอีกนิดนึง
อืม อืม
ตอนนี้ทุกคนเขาเริ่มฉีดวัคซีนกันแล้ว
ค่ะ
และอีกหน่อยทั่วโลกก็จะปูพรมฉีดวัคซีนหมดคนเราจะกลับมาทำงานได้เราจะผ่านไปด้วยกันไม่ได้บอกว่าณตอนนี้เอ้ยถ้าพี่เคอยู่สบายแล้วก็พูดได้ไม่จริงเลยอย่าลืมว่าทั้งหมดเนี่ยพี่มีค่าใช้จ่ายเดือนนึงต้องอย่างน้อยห้าแสนถึงจะอยู่ได้
อืม
แล้วเราก็ต้องกัดฟันสู้กันไปกับเงินก้อนนั้นที่เราต้องได้มาทุกเดือนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สู้
เนาะตอนนี้สถานการณ์แบบนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนรวมถึงคุณพี่พีเคด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากที่อนุญาตให้เราเข้าบ้านคุณได้ในสถานการณ์แบบนี้
ใช่ ยินดีเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงช่วงนี้ก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้กับทุกๆคนที่กำลังประสบปัญหาด้วยนะครับ แต่เรื่องราวของ The Red Ribbon ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่ายังมีเรื่องราวของเครื่องรางของขลัง ที่ตอนนี้พี่ป๋องสุพรรณก็พร้อมแล้ว ในช่วงติดโบโชมู
สำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นซีรีส์สุดท้ายของสมเด็จวัดชัยโยวรวิหาร เป็นพระสำคัญของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ได้สร้างทิ้งไว้ให้เราได้ใช้เพื่อความเป็นสิริมงคล นี่พิมพ์หกชั้นอกตัน ด้านหลังเป็นการตกแต่งด้วยกระดาษทรายสมัยโบราณนะ นี่ขนาดพระที่ใช้แล้วมีการสึกในการโดนน้ำก็ก็ยังเห็นนะครับ นี่คือหกชั้นอกตัน พิมพ์ต่อไปผมเชื่อเหลือเกินที่เขาเล่าขานกันมาพิมพ์นี้เป็นพิมพ์สำคัญ ถึงไม่ใช่เป็นพิมพ์ที่ยอดนิยมสูงสุด แต่ผมว่าพระทุกองค์วัดเดียวกันนะครับ แล้วก็สมเด็จพุทธจารย์โตเป็นผู้สร้าง ผมถือว่าเป็นพระสำคัญ แล้วก็เป็นพระที่เป็นมหามงคลเท่ากันหมดนะฮะบางคนไปแยกแยะพิมพ์นิยมพิมพ์อะไร พิมพ์นี้ที่กล่าวขานแล้วเล่าขานกันมา เป็นพิมพ์หกชั้นอกตลอดจะมีร่องตรงอกเนี่ยจะไม่มีเนื้อ ด้านหลังไหมฮะ เกิดมนโค้งเหตุจากการตกแต่งนี่ครับ พระสมเด็จวัดชัยโยเป็นพระที่สำคัญ แล้วก็มีกรอบกระจกทุกองค์ พิมพ์ต่อไปเนี่ย ถ้าผมพูดไปท่านผู้ชมก็อาจจะงงทำไมเรียกพิมพ์นี้ พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์นักเลงโต คนโบราณเรียกนักเลงโต แต่ทุกวันนี้เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นแขนติ่ง คือคนจะเรียกตามลักษณะแขนกลางอย่างนี้ครับเหมือนนักเลงไง <laughs> แล้วก็จริงๆแล้วก็มีเขาเรียกเจ็ดชั้นแขนติ่ง ทั้งหมดมีเจ็ดชั้น นักเลงโตนี่เป็นพระสำคัญที่สุด ผมเป็นคนที่ชอบพระพิมพ์นี้มาก เห็นที่ไร อดเช่าไม่ได้เลย ถ้าพระสมบูรณ์แล้วสวย นี่พระเดิมๆนะฮะ ฐานเจ็ดชั้น ซีรีส์พระสมเด็จที่ผ่านมาทุกสัปดาห์ และวันนี้ก็เป็น ซีรีส์สุดท้ายของสมเด็จช่วงติดโบโชมู สัปดาห์หน้าจะเป็นซีรีส์เครื่องรางของขลัง ก็อย่าพลาดติดตามชมกัน
ช่วงหน้าพาไปร้านอาหารกรีกสุดแหวกแนวที่อร่อยจนต้องขว้างจาน